ลิง
โหพี่ไม่ไปหาตรงนู้นอ่ะ
บ้า
ของ
ไปไหนครับ
ไปหยนยามครับ
ไปทำไมครับ
ไปเล่นชิงช้าสวรรค์เล่นม้าหมุน
โอเคครับเอานำทางไปเลยครับ
ครับ
ไปเลย go go go
ไปมาว่ะเดี๋ยวกูจะ
ไปถามน้องปิ่นน่ะน้องปิ่น
แม่งครับ
น้องปิ่น
ดอกไม้คนเดียว
ฮะ
เดี๋ยวถามน้องปิ่นกัน
น้องเป็น สัมภาษณ์หน่อย
เราจะเหมารถตู้
เอาแล้วเอาพี่บอลถามสัมภาษณ์น้อง
เดี๋ยวค่อยถามได้ไหม เห็นน้องไม่สนุก
ไม่ปิด เฟิร์นเขาก็โดนไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปถึง ดูน้องเขาเขินๆเก่งๆอย่าไปยุ่งอะไรเขาเลย
เราไปไหนกันครับ
เดี๋ยวรอให้สนุกก่อนเดี๋ยวค่อย
เราจะไปสวนสยามมันครับ
เราไม่ใช่ไปดรีมเวิลด์ฮะ
ไปดรีมเวิลด์เหรอครับ
เออใช่น้องจะเข้าใจผิดนะฮะเราไปดรีมเวิลด์กันนะครับ
อ้าวบอลตกลงไปดรีมเวิลด์หรือสวนสยาม
สวนยามดิ
อ้าว
โดนน้ำแล้ว
จริงครับ ไปไหนกันครับ
ฮะ
ไปไหนครับ
ดรีมเวิลด์ครับ
ดรีมเวิลด์ครับ เฮ้ยแต่เราไปซาฟารีเวิลด์นะ
นี่ก็ไปเขาดินมันปิดแล้วไหมดันในละเม็ดมั้ง
ยังมันยังไม่ปิดนะมันมาเปิดใหม่
นี่คนนี้หล่อสุดครับบอกว่าจะไปถ่ายรูปคู่กับเอฟเอเกิร์ลเลยพอครับ หล่อสุดเลย
พี่จะขโมยซีนให้หมดเลยครับ
ต้องมาสองนิ้วสองนิ้วครับสองนิ้ว
พี่จะขโมยซีนให้หมดเลยครับ ไปไหนครับพุทธ
ไปสวนสยามครับ
โอเคครับเฮ้ยเราไปดรีมเวิลด์ไหมครับ
ดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์
ปันไปไหนครับ
กับบ้านนอกครับ
เนี่ยเราดูกระเป๋าเขานะครับ
เราจะไปทัวร์เขาเขียวกันนะครับ
ผมขอท่าเดินหน่อยครับ
กับบ้านนอก
บ้านนอก
ดีไม่ถือฉลอมมาด้วยอันนี้